สวัสดีค่ะ วันนี้มายาคอลเลคเตอร์มาแนะนำการสะสมธนบัตรแบบประถม และแบบเริ่มต้นเลยนะคะ เมื่อก่อนนี้ เราจะสะสมธนบัตรเป็นแบบเก่าแบงค์10เก่าแบงค์20เก่าแล้วก็ธนบัตรแบบ9แบงค์โทมัสกัน แต่ตอนนี้เรามาถึงยุคของรัชกาลที่10แล้วนะคะ เราจะ สะสมธนบัตรของรัชกาลก่อนก็คือรัชกาลที่9โดยไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายก็คือสะสมธนบัตรที่กำลังหมุนเวียนเรา ผ่านมือเราใหม่บ้างเก่าบ้างนะคะ เริ่มต้นจากแบงค์20ก่อนค่ะ ถ้าเราจะสะสม เรามีจุดมุ่งหมาย แล้วก็มีใจที่ชอบอะไรเอ่ย ชอบเลขสวย เราชอบเลขอะไร เราสะสม ประมาณนั้นไปก่อน ไม่ว่าอย่าเพิ่งไปสะสมเพื่อคิดขาย เพื่อให้ได้ราคาหรือเพื่อ จะทำให้ทำเงินเป็นร้อยเป็นพันไม่ได้นะคะ เราต้องสะสมตามที่ใจเรารักเราชอบก่อน แล้ว สิ่งเหล่านี้จะตามมาหาเราเองนะคะ ก็ หลังจากที่ท่านเสด็จสวรรคตนะคะ ขอ แชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ว่าเราก็จะ คิดอะไรไม่ได้นอกจากเลขที่เป็นมงคล หรือเลขที่สื่อถึงพระองค์ท่าน ดังเช่น 59 ปีที่เสด็จสวรรคต 89 พระชนมายุ 99 มงคลของเลขรัชกาลนะคะ พอเราสะสมเลขนี้ได้เราก็จะ สับเปลี่ยน เจอแบงค์ที่ใหม่มาแทนแบงค์เก่าที่เราเก็บมาไว้ แล้วก็ สะสมไปใช้ไปประมาณนั้นเลยนะคะ พอเริ่มสะสมไปเรื่อยๆค่ะ เราจะรู้ว่าเรารู้สึกว่าจะมีความแตกต่างที่หมวดของเลขลำดับของหน้าหมวดที่แตกต่างกัน และโดยเฉพาะสายตาที่มีความไวต่อเลข9มาก พอเห็นเลข9ท้ายๆปุ๊บ เราก็จะ รีบแยกแบงค์นั้นไว้ต่างหากกลัวหยิบไปใช้ เราจึงได้เลขสวยๆ อย่างเช่น 009 1009 ซึ่งไม่ใช่เลขกระจก ลักษณะของแบงค์นี้นะคะ ถ้าเรานำ เลข9ข้างท้ายอะค่ะ มาสลับกับเลข0ที่ต่อจากเลข1อะค่ะ ก็จะเป็นเลขกระจกทันทีและเป็นเลขสวยด้วย เป็นเลข หลักหมื่น หลักหมื่นหมายความว่า เลขหมวดของธนบัตรจะมีทั้งหมด7หลักคือหลักล้าน แต่พอมี00นำหน้า ลำดับต่อไปคือหลักหมื่นนะคะ ก็เป็นเลขสวยๆที่ผ่านมือมาแล้วเก็บไว้ไม่กล้าไปใช้ ต่อมาค่ะ หมวดที่เราเห็นเนี่ยค่ะ คือหมวด เสริม พอเราได้หมวดเสริมมาสิ่งที่เราได้ต่อมาค่ะ จากหมวดเสริมนี้ที่เราจะได้ก็คือ ลายเซ็นค่ะ ลายเซ็นที่แตกต่างในหมวดเดียวกัน ธนบัตรที่นำให้ท่านได้รับชมค่ะ เป็นธนบัตร ชนิดราคา 20 บาทแบบที่ 16 ลายเซ็นของรัฐมนตรีมีเพียง2ท่านก็คือคุณประสาน ไตรรัตน์วรกุลและคุณวรไทยสันติประภพ ลายเซ็นทั้งสองท่านนี้ก็คือจะอยู่ทางด้านขวามือและต่อไป ทางซ้ายมือก็จะเป็นลายเซ็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ถ้าเกิดมีความแตกต่างในบนปกบนธนบัตรที่หมุนเวียนมาบนมือเรา เราก็จะเก็บเอาไว้ เพื่อคัดแยกแล้วก็ ให้เกิด ความหลากหลายและมี ความแตกต่างและรวมทั้ง ธนบัตรที่เราเก็บ จะต้องเป็นแบบใหม่ แล้วก็ ริ้วรอยน้อยที่สุด แล้วก็มาเก็บใส่ซองพลาสติกไว้นะคะ ต่อไปอาจจะมีการวิวัฒนาการเพิ่มมากขึ้นจากนักสะสมคือรู้จักนำธนบัตรเก่ามาล้างมาทำอะไรหรือว่ามาอะไรที่มัน ลงทุนไม่มาก เพราะเราไม่ได้ทำเป็นจำนวนมากเพื่อการค้าเราก็จะ ทำให้ธนบัตรเก่าเป็นธนบัตรใหม่ได้ อันนี้ก็น่าศึกษาอีกอย่างค่ะ วันนี้ก็มาแนะนำการสะสมธนบัตร ในรูปแบบที่เราชอบนะคะ ในรูปแบบที่เราสนใจแล้วก็เรามีใจรัก อะไรอะไรก็ดีทั้งนั้นนะคะ เพราะตอนนี้ เก็บบ้างใช้บ้างแบงค์20รัชกาลที่ 9 เก็บไว้แค่แบงค์20ทีละใบทีละใบก็มีมูลค่า ในอัลบั้มหลายพันบาทแล้วนะคะ คือเก็บแบบไม่รู้ตัวด้วยความว่า สวยเลขสวย หมวดสวยอะไรประมาณนี้ เอาไปใช้ก็หลายใบแล้ว ถ้าใบไหนที่เก่าแล้วมีใบใหม่มาแทนที่ อยากทราบว่า ท่านเป็นแบบนี้ไหมคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ